นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสอนการโหลด The Sims ใหม่เป็นเครื่องออกใหม่นะเล่นในโทรศัพท์เหมือนในคอมมากคือ The Sims Mobile นั่นเอง อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะแล้วก็โอเคมา กดเข้าไปตรงลิงก์แล้ว แล้วก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลด เอ พี เค กันเลย นี่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวนะ นี่นะคะเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือเขาโหลดอยู่เหลืออีกสามนาทีเลย อ่าฮะ ก็รอไปนะคะสามนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็กดเข้าไปเลย โอเคแล้วก็จะมีไฟล์นะ ให้กดไปที่ The Sims Mobile นะคะ กดเข้าไป แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดนะ ก็ให้กดไปที่ปิดกั้นการติดตั้งไว้ก็คือเราไม่ได้โหลดจาก Play Store นะ มันเลยแบบว่าอาจจะเป็นอันตรายก็คือกดไปที่การตั้งค่าเลยนะคะ แล้วก็แหล่งที่ไม่รู้จักเปิดเลย ตกลงนะคะ ติดตั้งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
นี่ไงบีมบีมไปหยิบของ
นี่นะคะก็ เดี๋ยวรอโหลดก่อน
นี่ไงแม่อยู่นี่
แล้วเขาก็จะขึ้นว่าติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เสร็จสิ้นไปเลย แล้วมาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมแอปพลิเคชันจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวจะมาเล่น อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ก่อน บ๊ายบาย